สวัสดีค่ะ ผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้ป้าสุจะพาไปชมบอนสีของสวนสุริยาบอนสีนะคะ อยู่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี เวลาต้นรักๆเนี่ยเขาจะเก็บแบบนี้ค่ะ ต้นที่เขารู้สึกว่ารักกลัวหายนะคะ เขาจะใช้กล่องโฟมมาแล้วนำฝามาตัด ให้เหลือแต่ขอบแล้วก็ใช้พลาสติกปู ข้างบนติดข้างบนนะคะ แล้วก็ถ้าต้นไม้สูงเขาก็จะใช้กล่องโฟม2กล่องต่อกัน โดยเจาะก้นของโฟมกล่องบน แล้วก็ใช้ฝาปิดเหมือนเดิมค่ะ จะทำให้ต้นไม้สูงๆอยู่ได้ เวลาที่ใครไม่มีตู้อบหรือ ต้องการเก็บไม้รักไว้ต่างหากอะทำแบบวิธีเนี้ยค่ะดี เพราะว่าแสงเข้าด้านบนใช่ไหมคะ ต้นไม้เขาจะได้แสงข้างบนเขาจะไม่ เอียง เขาจะ ตรงๆ เพราะว่าเขาได้แสงด้านบน ต้นไม้ไม่ยืดเลยค่ะ เนี่ยสวนเนี่ยค่ะ ดู ฝาเขาทำสิคะเนี่ย ต้นไม้เขาก็ปิดแบบนี้ ไม่ยืดไม่ย้วยอะไรเลยค่ะ ใครที่เอฟต้นไม้ไปแล้วต้องอบอย่างเงี้ยใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ ต้องอบ ต้นไม้เล็กๆ เวลาจะเอฟไปแล้วมันจะโทรมหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ อบแล้วก็จะสวยสะพรั่งแบบนี้ ใส่ได้เยอะนะคะเนี่ย หลายต้นทีเดียว ลองทำกันดูนะคะ ไม่เสียเงินแพงๆ ไม่ต้องสร้างตู้อบ เราเอาสะดวก สวนสุริยาบอนสีเขาจะคัดเลือกต้นที่สวยๆ เห็นไหมคะเนี่ย ต้นแพงๆมาไว้ข้างบนนี้ ไว้บนบ้านเขา แล้วก็ทำตู้อบต่างหากแบบนี้ แต่ส่วนไม้ทั่วไปเขาก็จะไว้ในโรงเรือนอยู่ ตู้อบแบบธรรมดาทั่วไป นี่เห็นไหมคะ กล่องใหญ่กล่องสูงอะค่ะ เขาใช้2กล่องต่อกัน แล้วก็ เจาะรูให้เขาทะลุกัน แล้วก็ใช้สกอตเทปปิดด้านข้าง ก็จะได้กล่องโฟมที่สูงๆ ใส่ไม้สวยๆ นี่ค่ะ สยามนนทเขตค่ะ ซึ่งไม่เคยได้ยินเลย ต้นนี้ชื่อสยามนนทเขตนะคะ ส่วนต้นนี้หนุมานออกศึกค่ะ ส่วนนี้เขาจะเป็นไม้โบราณนะคะ หนักไปทางไม้โบราณ แล้วก็ในตับรามเกียรติ์ซะส่วนมาก อันนี้หนุมานเชิญธง เขาจะสะสมไม้โบราณ ไม้หายาก ในตับรามเกียรติ์ซะส่วนมาก อันนี้นางรากสดค่ะ สวยสะพรั่งเลย อันนี้เขาไว้ในกล่องทั้งนั้นเลยนะคะ ดูสิคะว่าไม้ก็ไม่ได้ยืด ไม้ก็ยังสวยเหมือนเดิม ใครไม่มีตู้อบทำเลยนะคะ อันนี้เมืองใหม่ค่ะ เมืองใหม่ใบกลม ดูสิคะสวยเลยสะพรั่งเลย ไม่มีโรคไม่มีภัยไม่มีเพี้ย อันนี้ชมพูทวีปค่ะ ราคาแรงอยู่ เขาก็เลยเอามาใส่ กล่องโฟม องค์หญิงทอฝันค่ะ ใบยังสะพรั่งแข็งปักเลยเห็นไหมคะ ไม่ได้ ยืดไม่ได้ย้วยอะไรเลย เพราะว่าแสงเข้าด้านบน อันนี้นายเรืองค่ะ นายเรือง แสงเข้าด้านบนของฝากล่องโฟมอ่ะ ทำให้ต้นไม้ไม่เอียง ไม่เอียงหาแสง สีบุรีรัมย์ค่ะ ต้นเล็กๆ ต้นนี้ ชื่อนางวิชุดานะคะ พื้นแดงป้ายเขียวนะคะเนี่ย คล้ายๆ เขียวขจีผล อันนี้เป็นไม้ บอนกาบกุมภกันค่ะ สวยสะพรั่งเลย อันนี้อยู่ในตู้อบ ตู้โรงเรือน สุรเสนค่ะ ลายสวยเชียวนะคะ นี่ค่ะเป็นไม้ อันนี้ก็นางวิชุดา ทางสวนเขาบอกว่าอย่างนี้นะคะ ป้าสุก็ไม่เคยมีสักต้นหนึ่งก็เลยไม่ทราบ แต่รู้สึกว่ามันจะคล้ายๆวุ้ง ไก่ทองประเสริฐอะไรประมาณนั้น นะคะ มีลูกไม้มีชายชน เห็นไหมคะ อันนี้หลายอย่างมี หนุมาน หาวเป็นดาวเป็นเดือนด้วยนะคะเนี่ย กุเปรันค่ะ กุเปรัน ที่ถกเถียงกันว่าใช่ไม่ใช่นี่ค่ะ เขาก็มียังกัดสีไม่ ทั่วนะคะ ยังกัดได้นิดหน่อย พระลักษณ์ค่ะ พระลักษณ์เนี่ยจะสีออกชมพูนะคะ พระรามจะออกสีแดง นกสดายุค่ะ ของสวนบอนสีเขาก็จะเป็นบอนโบราณแบบนี้ค่ะ บอนตับ รามเกียรติ์ซะส่วนมาก ของคุณสุริยา ทศกัณฐ์ค่ะ ทศกัณฐ์ลายหวานเลยนะคะเนี่ย ทศกัณฐ์ก็มีหลายหน้านะ หน้านี้หน้าหวานค่ะ หน้าสวยเลย มีผีเสื้อสมุทรด้วยค่ะ เป็นบอนโบราณ อยู่ในตับพระอภัยมณีเนาะ พระนารายณ์ค่ะนี่ ใครยังไม่เคยเห็นพระนารายณ์ที่สะพรั่งแบบนี้ ดูนะคะ สีบุรีรัมย์ค่ะ สวยมาก สีบุรีรัมย์ สวยสะพรั่งมาก อันนี้ก็เบ็ดเตล็ดของเขานะคะ หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือน ใบจะออก ใบสีใบโพเนาะ พระนคร ใบใหญ่มากค่ะ แล้วจับแบบมีเนื้อ สัมผัสของ เนี่ยเยอะเลยค่ะ เนื้อของใบไม้สวยค่ะ นี่คือพระนครนะคะเนี่ย ใบกลมสวยๆค่ะ สีแดงสะพรั่ง ฮกหลงค่ะ เวลาเราปลูกฮกหลงเนี่ย เอาเป็นไม้ประดับ ก็สวยนะคะ เพราะความสวยของเขามันมีเยอะอยู่ แต่ด้วยความที่เขาขยายพันธุ์ง่ายคนก็เลยไม่ค่อยสนใจเขา แต่เวลาที่เราเอารวมๆกันในกระถางสวยนะคะ ส่วนกรุ๊ปนี้จะเป็น นางไหมแปงค่ะ แผงค่ะ ไม่ใช่แปง นะค่ะ ต้นนี้เป็นอยู่ ในกอเดียวกัน ขยายพันธุ์พร้อมกัน นะคะ บางใบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่บางใบก็เป็นแบบนี้ค่ะ ดูนะคะ มันก็จะ ดู
แดงเขาก็จะมี
แปลกๆอยู่นะคะเขาบอกว่านางไหมแผลงค่ะ
แล้วเส้นเขาเนี่ย บางต้นอ่ะ
อันนี้คุณเล็กแยกมาจากต้นใหญ่
เจ้าของสวนบอกว่าอย่างนั้น
เนี่ยถ้าดูกระดูกเนี่ยมันกระดูกเขียวมันแผงเห็นไหม
นั่นเหรอ อืม
แต่เนี่ยมันกระดูกแดงนางไหม
อืม
นางไหมเนี่ยเป็นกระดูกแดงแต่นี่มันคือพวกเดียวกันนะ นี่เอามันแยกออกมาจากกอเดียวกัน
กอเดียวกัน
เนี่ยสี่ต้นเนี่ย คือมันกอเดียวแล้วดูมันแตกกอเด็
แล้วมันแยกจากไอ้นี้เปล่าอ่ะ
ส่วนต้นนี้โคบุตรค่ะ ถ้าใครสนใจบอนสีในสวนสุริยาบอนสีก็โทรมาติดต่อป้าสุได้นะคะป้าสุจะบอกเขาให้ อันนี้เป็นสวนที่เขาจะเพาะพันธุ์เฉพาะฮกหลงไว้นะคะ เอาไว้ประดับเวทีค่ะ จะได้สวยๆ สวนคุณสุริยาเขาจะไม่ผ่าหัวนะคะ เขาจะแยกหน่อเท่านั้น เพราะเขาจะเสียดายต้นไม้เขา เขาดูแลต้นไม้ไว้อย่างดีมากค่ะ สุริยาบอนสีนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าสุด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ